สวัสดีค่ะ Maxus Lady BurnFireBaiFern ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็กำลังนั่งอยู่ในรถตู้ของ Maxus นั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าโปร่งโล่งสบาย และที่สำคัญขับขี่ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ ซึ่งรถตู้คันนี้นะคะเป็นรถตู้เชื้อชาติอังกฤษได้ถูกนำเข้ามาด้วย ซี พี เครือเจริญโภคภัณฑ์นั่นเองค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหารถตู้อเนกประสงค์นะคะที่โปร่งโล่งสบาย อุปกรณ์ที่ครบครัน รถตู้ที่แสนจะสะดวกสบายคันนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเขาเนี่ยมีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรค่ะ ที่รอบต่ำเพียง หนึ่งพันแปดร้อย รอบต่อนาที โอ้โห ได้ยินฟังก์ชันที่ครบครันแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าคุณพลาดไม่ได้ค่ะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยกับรถยนต์ รถตู้น้องใหม่นะคะ รถตู้ Maxus นั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะที่นี่ประเทศไทยค่ะ บ๊ายบายค่ะ Good night Kiss จุ๊บจุ๊บ